เรื่องที่จะทำให้คุณส่ำบายใจ เรื่องที่จะเข้ามาทำให้คุณส่ำบายใจนะคะ มาดูกันนะคะ เรื่องไหนคะ มาดูกัน โอ้ กระโดดออกมาแล้ว กระโดดออกมาแล้วสองใบนะคะ เรื่องที่ทำให้คุณส่ำบายใจ มาดูกันนะคะว่าเรื่องไหน โอ้ Page of Pentacles นะคะหนึ่งเหรียญนะคะ ด้านการเงินนะคะ การเงินของคุณที่จะเริ่มต้น เก็บออมมากขึ้น มั่นคงมากขึ้นนะคะ โอ้ นี่ก็เจ็ดเหรียญนะคะ การเงินของคุณจะงอกเงยขึ้นนะคะ เรื่องที่ทำให้คุณสบายใจนะคะหนึ่งเหรียญ โอ้เด็กเหรียญเจ็ดเหรียญ Page of Wands นะคะ การเงินของคุณจะได้เริ่มต้นขึ้นนะคะ เริ่มเก็บเริ่มได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ การเงินการงานนะคะ งานใหม่เพราะว่างานที่ผ่านมาคุณก็ผ่านประสบการณ์เรียนรู้ฝ่าฟันและมีความอดทนสูงมาก จะทำให้คุณสบายใจมาแล้วค่ะ ราชาเหรียญเนาะงานที่เริ่มต้นงานก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาหนึ่งเหรียญคือเริ่มจากเล็กๆน้อยๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ ด้วยความขยันของคุณ Page of Wands งานของคุณ คุณได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ มีความอดทนจนนำไปสู่ความมั่นคงด้านการเงินนะคะ ราชาเหรียญนะคะ ความสบายใจของคุณจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วย 8 ไม้เท้านะคะ เกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดรับพลังงานดีๆด้วยค่ะ